โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาอัพ rank นะครับที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่แล้วก็คือ rank ตัวละครหลักของเรานั่นเองนี่ถ้าทุกคนสังเกตบนหัวของพี่ตอนนี้นะครับก็คือ rank ตันแล้วนะก็สำหรับ rank ที่อัพเข้ามานะครับมันจะมีทั้งหมด2 rank เนาะก็จะมีแรงค์ R นะครับแล้วก็ R บวกนะจะเป็น Ruler กับ Ruler Plus ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาทำเลยนะครับว่าวิธีการทำเนี่ยมันทำยังไงบ้างแล้วก็เงื่อนไขเนี่ยเขาต้องการอะไรเนาะพี่ต้องบอกก่อนนะครับทำไมพี่ถึงแนะนำให้มาทำ rank นี้นะเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำแรงค์ R ได้เนี่ยเวลาเราเอาเงาไป craft ทุกคนเราสามารถ craft เป็นแรงค์ UGM บวกได้เลยนะซึ่งมันดีมากๆนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตามนี้เลยเนาะแต่ว่าถ้าเราสามารถทำ Ruler Plus ได้หรือว่า R บวกนะครับเงาที่เราจะสกัดได้ขั้นต่ำของเขาเนี่ยจะเป็นแรงค์ GM เลยทุกคนแต่ว่าถ้า Double Rank Up ก็จะเป็น UGM ครับพี่บอกเลยว่ามันโคตรจะดีนะแนะนำให้ไปทำนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำเนี่ยก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยไปเริ่มกันเลยสำหรับเจ้าตัวแรง R นะครับเงื่อนไขของเขาก็คือเราต้องผ่านปราสาท dungeon ชั้นที่125นะทุกคนแล้วก็มีเลเวล 475 ขึ้นไปนะครับถึงจะมา test rank R ได้เนาะเดี๋ยวพี่ก็จะไปทำการ test ก่อนนะครับสำหรับแรงค์ R เดี๋ยวเรามาดู R บวกกันว่ามันต้องการอะไรบ้างสำหรับตอนนี้เนี่ยพี่ก็ทำเป็นแรงค์ R มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็เหลือแค่แรงค์ R บวกครับนี่เดี๋ยวพี่ให้ดูเงื่อนไขในการทำแรงค์ R บวกนะตรงนี้เลยเลเวลของเราเนี่ยต้องมีขั้นต่ำนะครับอยู่ที่525นะแล้วก็ไป test rank 1รอบนะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าตัวปราสาท dungeon นะครับต้องไปถึงชั้นที่140นะก็เดี๋ยวพี่จะไปเคลียร์เงื่อนไขเจ้าตัวปราสาท dungeon ก่อนนะครับชั้นที่140นะเดี๋ยวเราค่อยไปทำอย่างอื่นกันส่วนเลเวลข้างล่างเนี่ยตอนนี้พี่518ครับอีกนิดเดียวแล้วเราจะ525นะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์เงื่อนไขแรกก่อนแล้วกันก็คือปราสาท dungeon ต้องไปที่140ให้ได้เนาะไปเริ่มกันเลยพี่จะเริ่มตั้งแต่ชั้น1เลยนะทุกคนพี่ไม่รู้ว่าพี่จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า140พี่ขออนุญาตเก็บมาตั้งแต่ชั้น1เลยแล้วกันสำหรับเวลานะครับไปเริ่มครับทุกคนตอนนี้พี่เริ่มตั้งแต่ชั้น1นะพี่จะใช้เป็นเซต damage นะครับในการผ่านเนาะช่วงชั้นแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะทุกคนก็ประมาณนี้เลยครับนี่เคลียร์แบบไวๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงประมาณชั้นที่100บวกๆทุกคนอาจจะไปตึงๆช่วงนั้นนะเพราะว่าพี่ดันสูงสุดตอนนี้พี่ดันถึงแค่ชั้น130นะครับแต่ไม่เคยดันต่อนะก็สำหรับ EP นี้พี่ก็ตั้งใจจะดันแค่140พอนะประมาณนั้นนะครับจะดันแค่140เพื่อที่จะปลดล็อกนะแรงค์ R บวกนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะทุกคนด้วยการกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ลุยกันยาวๆครับทุกคนสำหรับ map นี้ arise crossover มีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยสำหรับ patch นี้นะในการอัปเดตมาครับ100ชั้นผ่านไปไวยังกับตัดต่อ <laughs> ตอนนี้พี่ก็ผ่านมาแล้ว100ชั้นนะทุกคนเวลาที่เราเก็บมาก็คือ1ชั่วโมงกับอีก40นาทีนะ part นี้เราต้องดันให้ได้นะสำหรับแรงค์ R บวกนะครับตอนนี้ก็มาที่ชั้น104แล้วครับผมก็สาเหตุที่พี่ต้องทำแรงค์ R บวกนะทุกคนมันมีเงื่อนไขนะครับก็คือถ้าสมมติเราขึ้นแรงค์ R บวกได้นะเราจะสามารถทำแรงค์นะครับที่เป็นแรงค์ดีที่สุดของ patch ปัจจุบันได้ก็คือ UGM บวกทุกคนแต่ว่าในการ craft นะมันจะเป็นแค่การ craft นะครับตอนนี้เข้าสู่ชั้นที่112แล้วครับเงาของพี่เนี่ยก็กำลังชิวๆอยู่นะสามารถ one shot ได้นะครับก็เดี๋ยวตอนไหนเนี่ยที่เงาเริ่มจุ่มนะครับพี่จะ buff น้ำยาเข้าไปนะก็คือน้ำยาบวก damage นะครับตอนนี้มันยังชิวอยู่ยังไม่ต้อง buff ทุกคน ไปเรื่อยๆครับพี่คิดว่าน่าจะไปตึงประมาณ130ครับที่พี่เคยไปถึงนะ130เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะเริ่มจุ่มฮะเฮ้ยทุกคนเรามาถึงชั้นที่125แล้วครับนี่เจ้าตัวโบลอสโอ้ไปไวมากเลยทุกคนอะไรวะน่ะ โบลอส โบลอสจริงปะเนี่ยทำไมมันไปไวขนาดนี้ ไปเดินทางมาถึง126ครับก็จะเริ่มจุ่มนิดหน่อยนะอ่ะถ้าเริ่มจุ่มแบบนี้เราจะไม่เสียเวลาครับ boost เลยแล้วกันทุกคนนี่ boost น้ำยานะครับบวก Shadow Damage มาอีก 50% อ่ะ boost ไปเลยครับแต่ว่ายังไม่ปิด Shadow General นะเพราะว่ายังไปต่อได้ครับดันแค่140นะครับสำหรับ part นี้เพราะว่าเราจะไม่ไปต่อจาก140นะพอถึง140ปุ๊บพี่จะออกทันทีแล้วทุกคนเพื่อที่จะไปทำขั้นต่อไปนะครับก็คือการเก็บเลเวลตอนนี้เราก็มาถึงชั้นที่133ครับทุกคนสังเกตที่เลือดมอนดีๆครับ133เนี่ยเลือดอยู่ประมาณ9 QAD นะเลือดไม่เยอะเท่าเกาะใหม่เลยครับเกาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี่เลือดเยอะกว่านี้เยอะเลยนะพี่ไม่รู้ว่าทาง dev นี่แกไปโกรธอะไรมานะแกปรับเลือดมาโอ้โห กะแบบไม่ให้คนฟาร์มเลยเลือดแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหบึ้มบั้มซัมเบ้นะพี่เห็นเลือดตอนแรกพี่คิดว่า bug นะตอนที่พี่ทำสรุปอัปเดตตอนแรกๆเลยตอนนั้นในหัวพี่นะพี่คิดเฮ้ยเกม bug อยู่เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นทีหลังแล้วกันนะครับพี่ก็รอไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็แล้ว30นาที1ชั่วโมงก็แล้วนะครับเลือดก็ยังอยู่เท่าเดิม ก็สรุปเลยไม่ bug ครับไปอ่าน patch ดีๆแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้เลือดมอนเนี่ยเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ตอนนี้อยู่ที่134นะครับก็เลือดประมาณ 17.96 QAD นะพี่คิดว่าต่อจากชั้นนี้ทุกคนมันเริ่มจะโหดขึ้นนะครับอ่ะชั้นที่135เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะตึงสุดแล้วเพราะว่ามันจะมีบอสด้วยนะมันจะทำให้เวลาเราเนี่ยกินไปเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเวลาที่พี่ฟาร์มมาตั้งแต่ชั้น1เนี่ยทุกคนสังเกตดูครับนี่2ชั่วโมงกับอีก7นาทีพี่คิดว่าไอ้2ชั่วโมงเนี่ยพี่น่าจะผ่านนะ140แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเป็นชั่วโมงนะอันนี้ความคิดพี่เลยพี่คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับตัวสุดท้ายครับเข้า135ไป เลือดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ135อยู่ที่ประมาณ 34-35 QAD ครับแต่ว่าตัวสำคัญเนี่ยไม่ได้อยู่ที่มอนกิกี้พวกนี้ทุกคนมันจะอยู่ที่บอสครับเราต้องไปดูว่าเลือดบอสเนี่ยเท่าไหร่แต่ถ้าไม่เยอะเท่าเจ้าตัวใน dungeon เนี่ยพี่ก็คิดว่าน่าจะไหวนะครับบอส35เป็นอะไร หาไม่เจอ bug หรือเปล่าโอ้ฟรีเซอร์ครับทุกคนไม่ได้เห็นหน้านานมากนะ ยังอยู่เนี่ย <laughs> มันจะมี quest อยู่นะครับผมเราก็สามารถรับได้เนาะมาดูกันว่า EXP ที่พี่จะได้รับเนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่พี่ขออนุญาตติดตั้งเป็นเซตฟาร์มเวลเลยทุกคนนี่เซตนี้เลยครับก็ boost น้ำยาไปด้วยนะกดดูครับทุกคนได้เวลมาอีกกี่เวลนะปาบโอ้โหได้มีอีก4เวลครับค่อนข้างที่จะเยอะอยู่
และสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย PPP123 เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด 24 ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาล่ะตอนนี้พี่ก็เดินทางมาถึงชั้นที่139นะครับเวลาที่เหลือเนี่ยอยู่ที่1ชั่วโมงกับอีก12นาทีนะก็มอน2ตัวสุดท้ายครับเลือดค่อนข้างที่จะเยอะครับสำหรับชั้นนี้นี่อยู่ที่ประมาณ300ถึง400เลยนะ400 QAD นะทุกคน คือเยอะมากนะครับพี่ก็ใช้เวลาเคลียร์ตอนนี้นะก็ โอ้ชั่วโมงกว่าทุกคนมันก็จะมาถึงชั้น140นะครับ ก็เหลือแค่2ตัวสุดท้ายเท่านั้นเองเงื่อนไขแรกเนี่ยเราก็จะครบแล้วนะครับก็คือชั้นที่140ของเราเนาะนี่เลย แล้วก็เดี๋ยวเงื่อนไขต่อไปเนี่ยพี่จะไปเก็บเจ้าตัวการ test rank ก่อนนะทุกคน test rank R บวกเลยนะครับแล้วก็เรื่องของเลเวลเนี่ยเราไปเก็บทีหลังนะ525นะครับตอนนี้เลเวลพี่อยู่ที่523ทุกคนอีกนิดเดียวเองก็ใกล้ผ่านแล้วทุกคนสำหรับ139ไป140นะครับก็ย้ำก่อนนะว่าพี่จะไม่ไปต่อนะครับพี่จะถึงแค่140พอนะก็เวลาเนี่ยเหลือชั่วโมงกว่าเลยถามว่าไปต่อได้ไหมมันก็ไปต่อได้ครับแต่มันจะเสียเวลาเนาะพี่ก็จะเอาแค่เงื่อนไขแรกพอนะครับ140ของเรานี่เรียบร้อยครับ ปั๊บเรียบร้อย unlock นี่ครับ140เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์นะทุกคน แค่เราขึ้นมาถึงเนี่ยมันก็ผ่านเลยนะครับนี่เลยเงื่อนไขแรกนะครับผ่านแล้วเดี๋ยวเราจะไปเงื่อนไขที่2กันทุกคนจะมีเลเวล525นะแล้วก็เจ้าตัว test rank R บวกนะครับ test rank เนี่ยอาจจะง่ายแต่ว่าเลเวลเนี่ยน่าจะเก็บยากอยู่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเก็บเวลก่อนทุกคน
2,000 years later.
ก็หลังจากที่เราออกจากปราสาท dungeon นะครับชั้นที่140เนาะเงื่อนไขต่อไปที่พี่จะทำเนี่ยพี่จะทำในเรื่องของเจ้าตัวเลเวลนะทุกคนอ่ะเลเวลพี่เนี่ยขาดอีกแค่2เวลเท่านั้นนะครับมันต้องการเลเวล525นะซึ่งเลเวลของพี่เนี่ย523ครับไปเดี๋ยวพี่จะลองรับภารกิจที่พี่ทำมาทั้งหมดนะครับว่าเลเวลพี่เนี่ยจะถึงหรือเปล่านะกดไปครับ ปึ๊บเพิ่มมาอีก1เวลทุกคน อ่ะมีอีกไหมอีก2อัน โอเคทุกคน ถึงครับผม525เป็นที่เรียบร้อยนะนี่เลยเลเวลที่มันต้องการแล้วก็เหลือเงื่อนไขสุดท้ายนะทุกคนเราต้องไป test rank R บวกนะครับมาดูกันว่าสำหรับ rank R บวกเนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างนะทุกคนก็นะครับสำหรับ rank R ไป rank R บวกนะครับห้องที่จะให้ test เนี่ยจะมีทั้งหมด50ห้องนะครับเวลานะครับให้ test อยู่ที่10นาทีนะ map จะเป็น Dark Dungeon เหมือนเดิมนะครับส่วนมอนใน map เนี่ยจะเป็น Wall Kingdom นะมันก็จะเป็นพวกมอนจากเกาะเอเลนนะทุกคนก็คือเกาะไททันเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการสตาร์ทไปเลยทุกคน50ห้องเวลา10นาทีพี่คิดว่าน่าจะผ่านแบบชิวๆครับมาครับทุกคนเริ่ม50ห้องครับตอนนี้4ห้องแล้วทุกคนดูดิพี่ใช้ Shadow Teleport อะคือแบบว่าเหมือนเงามันอยู่ที่เดิมอะ แบบนี่ตีไวมาก อันนี้คือพี่อัพความไวเนี่ยยังไม่ถึง200นะทุกคนดูดิ โคตรไว โอ้โหเหมือนเงาวาร์ปอะตอนเนี้ยเหมือน bug อะเนี่ยแค่พี่วิ่งผ่านๆห้องแบบเนี้ยมอนตายหมดนะครับเหมือนมันวาร์ปไปตีนะ ต้องขอดูภาพช้าปะเนี่ย <laughs> มองไม่ทันเลยครับว่ามอนไปตีถึงตัวไหนนะนี่คือเจ้า talent ตัวใหม่นะครับเลเวล525นะ Shadow Teleport นะทุกคนของดีครับของดีมันจะทำให้เราเคลียร์ dungeon ได้ไวขึ้นนะเนี่ย51ห้องใช่ไหมพี่ว่าแป๊บเดียวแหละ เวลาให้เนี่ย10นาทีพี่คิดว่าน่าจะไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำนะน่าจะเสร็จนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงห้องบอสเป็นที่เรียบร้อยนะใช้เวลาประมาณ4นาทีนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ rank R บวกของเรานี่เงื่อนไขครบทุกอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปราสาท dungeon 140 ชั้นที่พี่พาไปลงเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับ test rank เมื่อกี้ล่าสุดสดๆร้อนๆแล้วก็เลเวลนะครับ525ทำการรับ rank ได้เลยครับ ปาบนี่ครับทุกคนหลังจากที่เราเคลียร์เงื่อนไขทุกอย่างแล้วก็ทำเสร็จนะครับ rank จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ rank R บวกหรือว่า Ruler Plus ของเรานั่นเองทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยสำหรับการ test rank ถ้าชอบก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมแล้วครับบ๊ายบาย